ดูลงขาเนี่ย มันจะคานไหวไหมเนี่ยตีเนี่ยถามหน่อยเถอะ เส้นสมองเนี่ยเส้นเนี่ย
เหรอ
เนี่ย
โอ้ย
รู้ไหมเนี่ย เจ็บไหม
เจ็บ
เนี่ยเราจำไว้เส้นสมองเส้นเนี้ย
อืม ร้องอีก
ร้องเนี่ย
แล้วไปเก็บไว้ใน Facebook แหละเดี๋ยวให้เขาถามหา
อะไรเงี้ย
ไอ้หนูโพสใน Facebook ให้เขาถามหาเราจะพามาส่ง
ก็ถามมาเหรอ
ถามหาคนนวดอยู่ที่ไหน
เหรอ ถามตัวเองเหรอ
ถามพี่น้องนี่แหละอาจารย์คนนี้อยู่ที่ไหนอยากมาหาอย่างเงี้ยจะส่งมาเลย
โอ้คนที่มานวดเนี่ยจะมานวดอะไร
หนูจะเอาไปโพสต์ไง ครูบาอาจารย์
จะโดนเขาจับไหมเนี่ย
ให้ครูบาอาจารย์แก้
ฮะ
ฮะ
จะโดนเขาจับไหมเนี่ย
โอ้ยนวดจนไอ้นี่อยู่แล้วจับก็โดนไปดิ โอ๊ย อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ๊
รู้แล้วว่าเส้นนี้เส้นอะไร
ย
เส้นนี้มันคือเส้นคอครับ
โอ๊ย
ที่เราขัดสมาธิไม่ได้อะ
โอ๊ยเส้นนี้แหละเส้นนี้แหละหนูอยากให้เขานวดตรงนี้ให้ที่ไปเนี่ยให้มันแค่ให้มันนวดตรงนี้ให้หนูเองนะ
แล้วมันเป็นไหมล่ะ
มันไม่นวดมันให้ไปแช่ น้ำหล่อเย็นเอามาประคบแปะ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 
แล้วทำไมไม่นึกถึงยายน้องไว้เนี่ย
แล้วก็ไม่นวดให้หนูเนี่ยมันหนูติดเส้นนี้ หนู
ถ้าเราไปนวดแล้วเราก็เอาจำวิชาไปได้มานวดเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ๊ ย หนูก็บอกให้มันนวดแบบโอ๊ย
มันนวดไม่เป็น
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โอ๊ย
เส้นเนี้ยคือเส้นหนังขัดสมาธิ
โอ๊ย
ขัดสมาธิไม่ได้คือเส้นนี้แหละ เป็นไง สะใจดีไหม้
โอ ย
สะใจไหม
แค่หนูไปให้ขอให้มันนวดแค่ตรงนี้ให้เองนะ
เนอะ
ใช่
แต่มันทำไม่เป็น
หนูไม่เอาตรงอื่นด้วยซ้ำไปมันไม่ทำไม่เล่นล่ออะไรไม่รู้หมดโอ๊ย
เนี่ยเป็นไงเนี่ยสองข้างเนี่ย คนไม่รู้เส้นมันไม่กล้าทำหรอก
เฮ้ย เฮ้ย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 
ใช่ป่ะ
เอาไม่รู้เส้นแล้วบอกทำไมแก้อาการเฮ้ย ก็จะบอกสิว่าทำไม่เป็นตัวเองบอกตัวเองทำเป็น
ทำเป็นทำไมเวลาให้ทำไม่ทำเนี่ยแล้วเส้นนี้อีกเส้นเนี่ย
เฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณเลยคุณเนี่ย
โอ้ยโอ้
ไม่
ย
เลยดีเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เจอนานๆเจอกันทีเนี่ย
โอ้ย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 
หลายปีนะ
โอ้ย โอ้ย นี่จะเป็นจะตายจะเป็นจะตายก็ไม่มาหรอก
ให้มันไล่ให้มันไล่ อะไรอะ
แต่จะเป็นจะตายก็ไม่มาหรอก
และอะไรไม่ไรเส้นเนี้ยถ้าคนไม่รู้เนี่ยเส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ยไล่ไม่ออกมันก็อยู่ตึงอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อใช่
ก็นี่มันไล่ออกก็เดี๋ยวมันจะหย่อน
ใช่ใช่พี่น้องใช่
โถูก
ถ้าอะไรไม่ออกมันจะตึง
เห็นไหมเนี่ย
หนูหาคนมา ขยี้เอ็นร้อยหวายให้นี่แหละอันไม่ยอมทำให้
ทำไมลืมทำไม
หนูก็บอกให้นวดแค่นี้
ทำไมลืมยายน้องได้ไงวะ
โอ้ย
หื
ก็ไม่ได้ลืมแต่คิด
คง จะนึกว่ายายน้องคงตายแล้วมั้ง
ใช่ไม่ได้ลืมแต่คิดว่าโหคนอื่นเขาตายกันไปหมดแล้ว <laughs> ใครจะไปคิดว่าฉันอยู่ไหมเนาะ ไก่เหงาไก่ขาวก็ไปถึงไหนไม่รู้ช่างดงช่างแดงก็ตายกันหมด ตายกันตั้งเยอะเลยเนาะ
เออ
แฟนเพลงอ่ะพี่องพี่เอ อุ้ยตายกันเยอะอ่ะ ใครไปรู้อ่ะ
คนบางคนเขาก็ว่าเนี่ย
แล้วประเด็นคือมาหาไม่เจอนึกว่าบ้านเขารื้อไปแล้วเป็นเซเว่นไปแล้วข้างหลัง
แต่ก็ไปโทรศัพท์ถามก่อนนึงนะ
ไม่มี <laughs> แล้วก็เลยไปนู่นเลยเลยไปรถยางแตกพอดีบัดนี้ ก็ในช่วงที่กำลังให้เขาซ่อมรถให้น่ะก็เลยโทร
ไปหนวดบางแสนน่ะเหรอ
หนูไปนวดเจ๊เขาตรงนี้ ตรง เมืองใหม่
เขาหนวดหรือเขาคำเอา
หนูนี่แหละไปนวดเขาไป้คำเอานวดแรงไม่ได้หรอกเพราะนั่นน่ะ
โอ
นวดเจ็บๆเงี้ยเขาก็ไม่เอาอ๋อเจ็บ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  มัน
แล้วหนวดเบาๆมันจะไปหายได้ไงไม่หายหรอก
ก็นวดคำเบาๆ เขาก็อ้วนอะนะก็เจ็บเข่าเจ็บอะไรนี่แหละแต่เขาไม่อยากทำแรงคือคน
ไม่ทำแรงแล้วจะหายไหมล่ะเขาอ่ะ
แต่เดี๋ยวไปงวดนี้ก็จะแอบเน้นให้ทีนึงค่ะ
โอ้
ได้วิชาแล้วเนี่ย ได้วิชาแล้ว